สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมยืนอยู่ที่พระราชฐานนะครับ ของกษัตริย์เปรมมุนีวงศ์ซึ่งเป็น เสด็จปู่นะครับของท่านเจ้านโรดมศรีหนุ ที่นี่นี่ ถือว่ามีอายุกว่าร้อยปีแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าที่นี่น่าจะมีโอกาสที่จะร่วมกันพัฒนาอนาคตของการท่องเที่ยวหลังจากเกิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วนะครับ วันนี้ถ้าเรามาดูภาพรวมนะครับท่านผู้ชมครับว่า สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้เราถือว่าเป็นฮับใหญ่ เป็นสนามบินใหญ่อันดับเรียกว่าโลกของโลกเลยทีเดียวนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดประเทศไทยเราเป็นเหมือนประตูที่ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยแล้วเราก็มีนะครับ direct flight มาทั่วทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นทั้งกัมพูชาลาวพม่าเช่นที่เป็นอยู่แต่วันนี้มันน้อยครับ ถ้าเกิดเราจะมาดูนะครับว่าจำนวนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยจริงๆปีที่แล้วนั้นประมาณสิบเก้าล้านคน มามาที่กัมพูชานั้นแค่ สองจุดหก ล้านคนเท่านั้นเอง เรายังมีพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับที่ นักธุรกิจไทยต้องมามอง วันนี้ผมมาที่นี่นะครับถือว่าเป็นโครงการของคน กัมพูชา ที่ใหญ่มากนะครับเขาจะลงทุนมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ นะครับเขาชื่อโครงการสุกิเมก ที่น่าสนใจมากไปกว่าความหมายของโครงการอันนั้นก็คือว่าจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพนั้นสามารถต่อยอดเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ถ้าเกิดทางกัมพูชามีโครงการใหญ่ขนาดนี้ เป็นโครงการที่มีประวัติศาสตร์ เป็นโครงการที่น่าสนใจเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นหน้าร้อนของเราแต่เรามาที่นี่แล้วเป็นเมืองหมอก เป็นสถาน ที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ผมคิดว่ามีเอกลักษณ์นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เขากำลังพัฒนาอยู่นั้นมีพื้นที่ใหญ่ถึง สามหมื่น กว่าไร่ทีเดียว ฉะนั้นวันนี้ ผมถึงอยากจะเสนอนะครับว่าเมื่อใดก็แล้วแต่ซึ่งอีกก็แค่สองปีกว่าเท่านั้นเองจะไม่มีพรมแดน จะไม่มีเงื่อนไขของการเข้าออกอีกแล้ว ผมเชื่อว่าที่นี่นั้นน่าจะเป็น โครงการ น่าจะเป็นโอกาสที่บริษัทท่องเที่ยวหรือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยนั้นน่าจะมาศึกษาครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพราะนั่นก็คือเรื่องของเราและเป็นเรื่องในครอบครัวของเราครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ